โอมเอ๋ย ฉันเกิดฉันโตที่โคราช
ลำจักราชคู่บ้าน สืบสานวัฒนธรรม
เมืองประวัติศาสตร์แต่นานโพ
หัตถกรรมจักสาน ถิ่นอาหารพื้นเมือง
เป็นลูกเป็นหลานแม่ย่าโม
กระเดื่องเรื่องมวยไทย อำเภอจักราชประกอบด้วย แปดตำบลหนึ่งร้อยเก้าหมู่บ้าน
เลือดรักศักดิ์ศรีนี่เกินร้อย
มีสถานที่ที่ส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวของอำเภอจำนวนหกแห่ง
ถ้าพี่รักจริงให้รีบมา ประกาศต่อหน้าแม่ย่า โม
พระบรมมงคลธาตุจักราชเจดีย์ตั้งอยู่ณวัดป่าจักราช หมู่ที่สี่ ตำบลจักราช อำเภอจักราช เป็นเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระอรหันตธาตุ อัฐิธาตุของพระธรรมวิสุทธิมงคล หรือหลวงตามหาบัว ญาณสัมปันโน และอัฐิธาตุของบูรพาจารย์ต่างๆ ซึ่งเป็นเจดีย์โลหะที่สวยงาม และมีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย โบสถ์วัดโคกพระ หมู่ที่เก้า ตำบลหนองพลวง ไม่สามารถยืนยันปีการก่อตั้งวัดนี้ได้อย่างแน่นอน แต่สันนิษฐานจากพุทธลักษณะของพระพุทธรูปทองสำริด ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานภายในโบสถ์ คาดว่าสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สาม หลวงพ่อดำ วัดโคกสุภาราม หมู่ที่สอง ตำบลศรีสุข เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ มีอายุหลายร้อยปี เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านในพื้นที่และละแวกใกล้เคียง เป็นที่ร่ำลือในความศักดิ์สิทธิ์ของการขอพรให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บ และการขอพรทางด้านทหาร เสาอโศก วัดหินโคน หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหินโคน เป็นสัญลักษณ์ศูนย์รวมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของชาวตำบลหินโคน เป็นเสาสูงขนาดใหญ่ บนหัวเสาเป็นรูปสิงห์ ซึ่งเป็นลักษณะแห่งการแสดงพระธรรมของพระพุทธเจ้าที่องอาจดุจราชสีห์และแผ่ไปไกล คือเสียงของพญาราชสีห์ ต้นนางดำ วัดบ้านตูม ตั้งอยู่ตำบลทองหลาง มีอายุมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปี เป็นไม้ต้นสูง สิบห้าถึงสามสิบ เมตร ถือเป็นรุกขมรดกของแผ่นดินใต้ร่มพระบารมี ประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผลสุกสีดำมีเมล็ดเดี่ยว ผลจะคล้ายลูกหยีแต่มีขนาดเล็กกว่า สรรพคุณ ผลต้มรับประทานแก้ร้อนใน ผลสุกรับประทานได้ ปรุงเป็นขนมหวาน ผลอ่อนนำมาต้มรับประทานได้ ยอดอ่อนให้รสเปรี้ยวใช้ประกอบอาหาร เนื้อไม้ใช้ในการก่อสร้าง เปลือกและแก่นย้อมสีจะให้สีน้ำตาลอมแดง อ่างเก็บน้ำลำชมวก บ้านโคกซาด หมู่ที่หก ตำบลจักราช เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติอีกแห่งหนึ่ง ที่เหมาะแก่การพาครอบครัวมาพักผ่อนในวันหยุด และยังเป็นชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี อีกแห่งหนึ่งที่น่าสนใจ พร้อมทั้งมีของฝากสินค้าโอท็อปจำหน่ายอีกด้วย ถ้าท่านติดตามวิดีทัศน์แนะนำอำเภอจักราชแล้วสนใจเข้าเยี่ยมชมสถานที่ดังกล่าว ก็ขอเชิญได้ทุกเมื่อเด้อจ้าเด้อ